ตื่นขึ้นมาตอนเช้าในแต่ละมื้อแต่ละวันกะญาติโยมท่านทั้งหลายเพิ่นก็จะใส่บาตรแบบนี้เป็นประจำ บ่ว่าอาจสิเป็นอยู่แถวบ้านอื่นบ้านใดก็แล้วแต่ เขตอีสานบ้านเฮาก็ทำบุญ การใส่บาตรถือว่าเป็นการให้ทานเบื้องต้น ข้าวที่เฮานึ่งสุกหวดแรกแล้ว คนที่จะได้อยู่ได้กินได้ฉันก่อนหมู่ก็คือพระเจ้าพระสงฆ์ บิณฑบาตออกมาตีระฆังบิณฑบาต ญาติโยมเพิ่นก็จะมาถ่าแบบนี้ล่ะพี่น้อง นั่งเก้าอี้ ตะกี้ตะก่อนเพิ่นก็ปูสาด แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ยุคเปลี่ยนไปเนาะ ปูเสื่อปูสาดอาจจะบ่สะดวกสบาย ก็เลยต้องนั่งเก้าอี้เพื่อที่จะใส่บาตร บิณฑบาตก็ไปนำกันสองสาย ยายเฒ่าก็เตรียมกับข้าว เตรียมอาหาร นึ่งข้าวฮ้อนๆ ก็มาใส่บาตรหลวงพี่หลวงพ่อ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เป็นประจำญาติโยม ญาติโยมผู้ใดที่เพิ่นเคยใส่ เพิ่นก็ใส่เป็นประจำ แม่ใหญ่เฒ่านี่ก็อายุ 80 ปีแล้วเด้ บ่แม่นธรรมดา ใส่บาตรนะ ถือว่าเป็นการให้ทานเบื้องต้น ญาติโยมท่านทั้งหลาย ออกจากบ้านหลังนี้ก็ไปอีกเฮือนหลังหนึ่ง เพิ่นก็ใส่เป็นประจำแบบนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศก็สิปลายฝนต้นหนาวก็อาจสิจื้นสิแฉะแหน่ บางมื้อก็ฝนตกฮำนะ คันฝนตกฮำก็บิณฑบาตคือเก่าล่ะ คันมันตกบ่แฮง แต่ว่าคันตกแฮงก็บ่ได้บิณฑบาต ก็ตีกลองเอา ญาติโยมได้ต้มได้แกงได้ปลาร้าแจ่วบอง เพิ่นก็มาถวาย เพิ่นก็มาส่ง เพิ่นก็มาให้ทาน ก็ถือว่ารู้จักแจกจักแบ่งจักปัน ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่งดงามเป็นอย่างยิ่ง ออนซอนหลายพี่น้องเอ้ย นะ บ่รู้ว่าเขตทางอื่นนั่น ญาติโยมหลวงพี่หลวงพ่อบิณฑบาตจักโมง แต่ว่าอยู่นี่ตี 5 ตี 5:40 นะ ตี 5:45 ก็หลวงพี่ก็เพิ่นก็ตีระฆังแล้ว ตีระฆังก็ไปบิณฑบาต นี่ก็รถเข็นกับข้าวมหาเอ็ด เป็นผู้ที่รับส่งกับข้าวซุมื้อซุวัน ถือว่าตะกี้ก็ถือย่าม แต่ว่าถือย่ามมันถือบ่ไหว มันหนักหลาย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรถ อาตมาก็เลยซื้อรถนี่แหละพี่น้อง สองคันนำกันเอาไว้ถ้าเข็นกับข้าวกับปลานะ